สวัสดีเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเจ้า คลิปนี้ก็อยู่กับแพงฮักบ้านนาอีกเจ้า วันนี้ปาปี้ป้าน้อง ขึ้นภูอีกเจ้า มาหาเห็ดภูที่แพงกำลังเคยมาแต่แรกนะเจ้า กำลังถึงทางขึ้นนะเจ้า แดดออกแล้วเจ้า ขึ้นมาข้างบนแล้วเจ้า ยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลย วันนี้เดินทางมากับบ่าวไทบ้านนะเจ้า มากันสองคนอีกเจ้า โดยนี้บ่าวไทบ้านปีแล้วถ้าจะเคยมาเจ้า เจอแล้วเจ้า ดอกแรกเลยเจ้า อยู่ข้างหน้าผานี่ เห็ดก็แดงเจ้า เห็นอยู่ข้างล่างใกล้ๆมันเจ้า ดอกหนึ่งสี กระแดงดอกบานเจ้า กินได้อยู่เจ้า ไต่ภูเขาเจ้า ต้องขึ้นอีกเจ้า เห็ดถ้าจะบ่ได้เจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บลูกหมากน้ำน้อยกันละเจ้า
ทำไงกัน เห็ดไว้แล้วครับเห็ดบ่ออก
นี่ คนสองสามดอก
<laughs> ได้เห็ด3 ดอก
หมากน้ำน้อยเจ้า นี่ มาที่บ้านเก็บ จะเต็มตะกร้าละ <laughs> ได้ครึ่งนึงละ พอดอก
ขาย บ้านเขาขายแพงอยู่ด้วยเนาะ
บ้านแพง
ขายแพง
มีราคาเจ้า เอาเมล็ดข้างใน กลิ่นหอมหอมเจ้า มุนขี้ยาได้เด้อ เออ ได้ บ่ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งนะเจ้า มาถึงแล้ว ได้อยู่กินเมล็ดตรงไหนไหม แต่เหาะขี้ยาล่ะ
เม็ดเขียวก็หลาย
อันนี้ผีเสื้อบ่หันเนาะ ตรงนี้ นี่น้อยเอ็ม กอง ลูกแบบนี้กินได้นะเจ้าเพราะว่าข้างในเขากินเมล็ดข้างในนะเจ้า บ่เป็นหยัง น่าบ่เดาได้ ลักษณะลำต้นนะเจ้า อันนี้คือต้นเนอร์ สองต้นนี่จ้ะนี่ ต้น นี่ดูลูกเป็นเจ้า เต็มต้นนะเจ้าเขียวๆนั่นเป็นพวงเลยเจ้า คนเหนือห้องหมักดำน้อยนะเจ้าเป็นผลไม้โบราณนะเจ้าเนาะ เอาเมล็ดไปตำน้ำพริกนะเจ้า คนที่รู้จักนี่บ่งบอกถึงอายุได้เลยนะเจ้า <laughs> โอ้พี่น้อง ลูกเขียวดกเต็มต้นเลยเจ้า ผลไม้ชนิดนี้นะเจ้าก็ พวกสัตว์กินอย่างพวกเก้งกวางเนี่ยเจ้าเนาะเป็นอาหารของเปิ้ลนะเจ้ากระรอกกระแต นี่ หรือผีเสื้อนะเจ้า เพราะว่าลักษณะผลของเปิ้ลมันจะมีความหวานน้อยๆนะเจ้า แต่ตรงนี้บ่เห็นผีเสื้อ เอาละเจ้าก็ นี่เจ้าเข้าป่ามาหาเห็ดเจ้าสองคนนะเจ้ากับบ่าวไทยบ้านนะเจ้าเนาะผลงานหาเห็ดวันนี้ <laughs> เห็ดมาหลายเห็ดประมาณเจ้า
พอได้ปน
<laughs> ว่าได้ปน
<laughs> ปิ้งปน
เจ้านี่ก็เลยมาป้ากันมาเก็บลูกอันนี้ลูกไอ้หมากน้ำน้อยเจ้า มาด้วยนี่ถือว่าได้หลายเจ้าใส่ถุงพร้อมนะเจ้า อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปทอดเอาเมล็ดข้างในมันไปตากนะเจ้าไปตากไปคั่วแล้วก็ถึงมาทำตำน้ำพริกได้นะเจ้าเนาะ บ้านแพงถือว่าราคาดีอยู่เจ้า เอาละเจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะพอได้อยู่ได้กินนะเจ้าเนาะได้ทางเฮ็ดได้ทางหมากน้ำหน่อยนะเจ้าก็ ขอฝากคลิปนี้น้องไว้เพียงเท่าอี้นะเจ้าหากมักหากชอบจะได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าฝากช่อง YouTube ฮักบ้านนาไว้ตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวมาบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
นักเลยนะเจ้าเนี่ยอู้